เป้ากันตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นฉบับไหน ก็ไม่สำเร็จอย่างแน่นอน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ National Cloud Storage คือที่เก็บข้อมูลในยุคดิจิทัลเนี่ย ทุกจุดทุกหน่วยทุกองค์กรเกือบทุกส่วนนะครับ สร้างข้อมูลขึ้นมาอย่างมโหฬารแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องการที่เก็บข้อมูลเยอะมากๆ เพราะว่ามีมหาศาลนั่นเอง ถ้าเราไม่มีที่เก็บข้อมูลในประเทศที่ราคาถูกและเป็นของประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ไม่สามารถนำไปทำ Analytics Machine Learning AI Big Data ได้ Innovation ใหม่ๆ ก็ไม่เกิด สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมคือ Data Sovereign หรือความเป็นอธิปไตยในข้อมูลนั่นเอง ถ้าเราต้องไปพึ่งต่างชาติเพื่อเก็บข้อมูล ความเป็นอธิปไตยของเราจะหายไปทันที ต่างประเทศก็เริ่มมีแนวคิดนี้ขึ้นมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ในสหรัฐอเมริกาเอง ก็เริ่มมีการวางแผน